สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกก็จะให้ เห็นอีหยังบ่ค่ะพี่น้องนี่ปลาเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกสินึ่งปลาแดงให้ลูกลูกสิกินนึ่งปลาแดงเนาะ ปลาแดงก็เป็นปลาทะเลเนาะพี่น้องเนาะ อ่าลูกสาวแม่แม่ครัวบ้านนอกก็สิ อ่าเพิ่นมักกินปลาเนาะปลาย่างเพิ่นก็กินเนาะค่ะพี่น้อง เป็นปลาเป็นหยังเพิ่นสิกินนะคะ เพิ่นลดเพิ่นลดความอ้วนเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้น้ำหนัก หุ่นเพรียวใช่แหละพี่น้องเอ๋ย <laughs> หุ่นสวยได้ละพี่น้องเนาะ ไปกินปลาไปกินปลาแล้วเขาเพิ่นก็กินผักเนาะแต่แม่ครัวบ้านนอกสิหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งง่ายๆพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็ทาเกลือ ล้างเพิ่นเฮ็ดไว้ได้เด้เพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วแม่ครัวบ้านนอกบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเนาะเพิ่นน่ะ ซื้อมาเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเฮ็ดสะอาดเรียบร้อยเพียงแต่แม่ครัวบ้านนอกก็จะมานึ่งให้เพิ่นเนาะค่ะ นึ่งค่ะใส่ บ่มีหยังหรอกค่ะพี่น้อง ว่ามีหยังเด้อค่ะใส่อันนี้นี่ตะไคร้เนาะซอยให้เพิ่นเนาะ ซอยซอย ซอยใส่หม้อเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะแม่ครัวบ้านนอก ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาห้อง เอาห้องอันนี้นะพี่น้องมีห้องอันนี้ห้องอันนี้ ห้องร่างถึงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกขอทุบปุ๊ปุ๊ก่อนนะคะ ขอทุบก่อนนะคะทุบหัวซิงไข่ก่อนค่ะพี่น้อง มาทุบตารางเนาะ ทุบแล้วค่ะพี่น้อง ทุบแล้วเรียบร้อยเนาะ ล้างพร้อม ทุบใส่เคียงเลยค่ะพี่น้องนี่ สิใส่ใบมะกรูดน้ำเนาะพี่น้อง สิ ใส่ตะไคร้หอมๆนะพี่น้องเนาะ วางลงไปสิ กินกับน้ำเพิ่นกินกับอันน่ะ เพิ่นกินกับแก้วได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นกินกับอ่าตั้งแต่ก็กินกับแก้ว แก้วพริกดิบเฮาแหละค่ะพี่น้องแก้วพริกดิบตำคือซีฟู้ดเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้แต่ว่าหั่นเผาเนาะเออเผานะพี่น้องเนาะนี่ค่ะพี่น้องก็สิเอาใส่จังซี่เนาะแล้วก็จะ วางสิเลยค่ะพี่น้องจ้า ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นึ่งปลาแดงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะสิประมาณนี้ว่ามีอย่างหลายเอียบแล้วนะคะ กิน บ่กินผักกินข้าวน้อยๆกินข้าวน้อยๆเนาะ กินผักกินบรอกโคลีกินดอกกะกินบรอกโคลีกินดอกกะหล่ำหนึ่งนะคะ มันมีประโยชน์นะคะพี่น้องเนาะ มีประโยชน์ได้พี่น้องจ้า คือเป็นแบบไปสีหนึ่งสีล่างถึงเนาะเดี๋ยวเอาน้ำใส่เลยค่ะเอาน้ำใส่อันนี้ค่ะ น้ำใส่ ใส่หม้อกระทะ เป็นยังจังบ่หนึ่งใส่ล่างถึง อันล่างถึงอีกอันหนึ่งเนาะเพิ่นมาอันนี้เนาะ เพิ่นว่าน้ำน้ำมันจังบ่ปุ่มขึ้นนะพี่น้องไปค่ะพี่น้องเฮาบานนี่ นี่ค่ะหนึ่งนะคะพี่น้องหนึ่งไว้นี่แล้วเนาะเดี๋ยวเปิดไฟก่อนพี่น้องจ้านะเปิดไฟไปเรียบร้อยแล้วเอาฝาปิดเนาะ พี่น้องนี่ แก้วเนาะสิตำให้เพิ่นกะแม่ก็กินน้ำคือกันกินน้ำหมดน้ำกันหมดครอบครัวแล้วเนาะ ค่ะ ตำ หมดครอบครัวแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก่อน เอาผงนัวใส่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ใส่จักหน่อยเนาะ เอาอัน รสดีใส่จักหน่อยนึงเนาะพี่น้อง ใส่ซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้า นี่นะคะ ตำแหลกๆนะพี่น้อง บีบบักนาวใส่เนาะ แล้วก็เป็นอัน ใส่กระเทียม ใส่อยู่บนนอกกระเทียมไม่พอกันนอก จะใส่ปานใด แต่ว่าตำมันสิกระแซบได้พี่น้อง เราต้องใส่กระเทียม ใส่แล้วค่ะพี่น้อง บีบมะนาวใส่เนาะ บีบมะนาวใส่พี่น้อง ใส่อัน ใส่น้ำปลาเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ก็จะใส่น้ำอันน้ำแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ น้ำต้มแกงหน่อไม้เนาะ พี่น้อง เอาข้นๆเนาะมันยังแซ่บพี่น้อง เนาะถ้าเรามีน้ำซุปเราก็ใส่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บได้พี่น้องเนาะ หอมค่ะ แม่ครัวบ้านนอกบ่ใส่กระเทียมก็บ่ใส่หอมก็บ่ใส่ บักพริกล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแล้วเด้อค่ะ อันนี้แม่ครัวบ้านนอกว่าสิไปย่างเด้อค่ะพี่น้อง ว่าสิไปออกกำลังกายนะเฮ็ดกับข้าวแล้วนะคะ สิไปย่าง ครึ่งชั่วโมงเนาะ ค่ะพี่น้องตำตำมาแล้วเนี่ย นี่ถ้วยของแม่นี่ถ้วยของลูกเนาะค่ะ ของเพิ่นก็สิจืดๆไม่ค่อยบ้านนอกก็สิรสจัดๆจักหน่อยเนาะค่ะ ปลาก็กำลังนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วถ้าเบิ่งบัดปลาสุกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคลิปหนึ่งปลาก็ เรียบร้อยสุกนะคะหมดหนึ่งบ่โดนดอกค่ะพี่น้องหนึ่งปลาเนี่ยปลาย่างก็สุกไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาซ่อมจิ้มเบิ่งแล้วสุกเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ก็สิได้ปิดคลิปก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วคลิปนี้เนาะค่ะ คลิปหน้าเขาจังมาพ้อกันใหม่มาเว้ากันใหม่มาคุยกันใหม่เนาะ จ้าที่จอยกันใหม่ <laughs> เนาะปิดฝาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสิบ่ทันได้บ่ทันได้กินอยู่นี่เด้อค่ะพี่น้องพุ่นละตอนนี้เขาก็สิประมาณหกโมงเอ้ยห้าโมงครึ่งเนาะ ก็กินประมาณสักทุ่มหนึ่งพุ่นละหรือหกโมงนะแม่ครัวบ้านนอกก็จะกินข้าวแล้วเนาะค่ะ ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะอยู่ดีสุขสำบายสุขปูสุขคนมีเงินมีทองใส่นะคะลำลำรวยๆเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ